อ่าวันนี้ครับกดโปรโมทเซิร์ฟ WarZ นะครับ นี่ฮะของ จากวัดก็มีนะครับ นี่ฮะของ ชุด ชุดนี่ครับชุด โอ้โหแม่งเท่สัตว์นะครับ โอ้ยเท่นะครับเท่เท่เท่ถือว่าเท่เลย โจ๊กเกอร์ก็มีนะครับโอ้
มึงนี้ว่าเผือกกูเฮ็ดหยัง
ขอโทษที่มีเสียงรบกวนนะครับ นี่ครับชุดชุดชุด
เอาบอลไนท์ชาโดดิ
ชุดนี้ครับโคตรถึกเลยครับหนึ่งพัน
มาถือไอ้ตัวแตกมาถือ
นี่นะครับนี่นะครับ นี่ครับ แต่นี่ครับผมเล่นมานานแล้วแหละ เซิร์ฟนี้นะครับ หรือลืมบอกไป เซิร์ฟนี้นะครับแจกเงิน จี ซี นะครับนี่ ถ้าคุณไม่อยากฟาร์มก็กล่องเลยนะครับข้างออกเดียวกันครับ
เดี๋ยวได้หัวแตก
แล้วเราไปดูการอัตรา drop ของบอสเลยนะครับนี่ครับเซิร์ฟเซิร์ฟดูเซิร์ฟก่อน
แตก แม่งตัวหักปะวะ
เซิร์ฟคนน้อยมากครับเข้ามาเล่นใหม่ เดี๋ยวเราไปดูอัตราบวกของบอสเลยนะครับเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ยิงบอสเลยนะครับ
เดี๋ยวหัวแตกหัวแตก
อ่ามาแล้วนะครับสำหรับ การยิงบอส
เฮ้ยเฮ้ยขอฟังบ้างขอฟังแน่นิดหน่อยเนี่ย
ยังไม่ใช่บอสหรอก ผีเป็นเป็นซอมบี้ธรรมดาไปก่อน ผมจะบอกนะครับ มีดคุณแรงมาจากไหนก็ช่างนะครับตีผีเจ็ดทีตายนะครับ ถือว่าจากอาจารย์หนูกันภัยจนก่อนที่กลายเป็นอาจารย์หนูมีภัยนะครับ นี่ครับกว่าจะตายครับ เอาแม็กหมดอีกสัตว์ สิ่งที่ผมถือนะครับ drop ได้จากผีนะครับหรือจากการ drop ของธรรมดานะครับวางอยู่เฉยๆแหละ ได้ที่หน้าไม้ผมนะครับยิงผีนัดเดียวตาย ป่าเบิร์ดไปข้างใน ไปล่าบอสกันเถอะ
ใจเย็นจ้าใจเย็นใจเย็น
ผมบอกไว้ก่อนนะครับผีแม่งถึกมาก
เพื่อนถอยก่อนเพื่อนเดี๋ยวเข้าไปช่วยให้
ถึกเหี้ยๆ
เพื่อนเดี๋ยวถอยก่อน
ถึกแบบมหามหาแสนมหาถึกเลย เดี๋ยวจะไปเข้าไปยิงบอสกันบอสบอสนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับขนาด ซอมบี้ธรรมดาถึกขนาดนี้ บอสนี่ถึงจะขนาดไหน ฟาดฟาดหัวดอหัวดอหัวดอ หัวดอหัวดอ ขอโทษทีนะครับที่มีเสียงเอ่อมารบกวนนะครับ บอสกูมาแล้วไอชุดที่ผมใส่อยู่นะครับทั้งหมดทั้งปวงผม drop มาจากซอมบี้ธรรมดาหมดเลยครับ หน้าบอสนี่ไงหน้าตาบอสเนี่ยนั่นน่ะ
เอาบ้างเอาบ้างเอาบ้าง
ว้ายมันตบกูแล้วมันเหียบกูแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อย
โอ้ my god <laughs> เฮ้ยเบิร์ดเพื่อน
เพื่อนกูบอกว่ากูจะเปิดให้คนแม่งไม่เปิดให้กู
ไอ้แซมมึงขึ้นมาแซมเพื่อนเพื่อนมึงขึ้นมาแซม
เปิดเบื้องมึงวิ่งตามไปเลยเอา
ทุกคนอาจจะไม่ยินเสียงไอ้แซมนะครับ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ครับพวกผมต้องช่วยกันยิงครับถึงจะตาย ดูหน้าไม้ผมครับต้องเป็นแม็กลูกซองนะครับ
เดี๋ยวมันนั่งนะอัตราแบบนี้ไง
จะใช้เป็น
เก็บแจ้งยังไง
ธรรมดาพอ แต่จะยิงออกเป็นลูกซองนะครับ
แต่ว่าจอเบ็ดนะจอเห็นจิเป็นว่า
ถือว่า ถือว่ามันจะเป็นเอ่อ
หมดเลยเออ
เหมือนกับลูกซองครับออกค้างค้าง กว่าจะตายอ่ะคิดดูดิ ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง ไอแซมแม่งโดไปก่อนเลยครับ
เฮ้ยเรียนน้ำกันแม่
ไอสัตว์
เป็ดครับ
ถือว่าเมื่อกี้นี่คือข้อของดีนะครับน่ะเมื่อกี้ของดี
ออกมาเหี้ยอย่างไปแล้ว
โอ้แหลกจึงเบย โอ้ยจะตบกูพี่บอส ได้ได้เหี้ยอะไรวะ มันมันได้อะไรวะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยแซมมึงหานี่มันได้อะไร มึงมึงอย่าบอกนะว่าได้เหี้ยเนี่ยนั่นน่ะ เฮ้ยทอทอทอมาทอมา ทอมา นี่ครับ นี่บอสบอสบอสแม่งก็ถึกถึกใช้ได้ครับถึกโคตรมหาอะไรมันความถึก ไอชุดทอนี่ก็หาไม่ได้จาก ซอมบี้นะครับขออภัยกระตุกด้วย โอ้โหแซมแม่งดิสมันได้ของดีมันดิสครับ ไอสัตว์ไอเพื่อนทรพี ก็ขอจบการโปรโมทเซิร์ฟ Evolution ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เออลืมบอกของของดีๆก็ drop จากผีธรรมดาได้นะครับ ซิกลงซิกแลแล้วก็นี้นะครับ เนี่ยเนี่ยผมยิงอยู่เนี่ยอันเนี้ย drop จาก ซอมบี้ธรรมดาพวกนี้ก็ drop จากซอมบี้ธรรมดา ก็แค่นี้นะครับแต่อีกอย่างหนึ่ง <laughs> มันถึกมากครับผมบอกไว้ก่อน นะไปละบาย